คุณพ่อบ้าน
อย่างอีกแหละ
ด้ามแปรงขัดห้องน้ำมันหัก เนี่ย
อ้าวมันคือหักเหรอ
วีกดแฮงโพดติ คือมันผุ
ซื้อใหม่ไหม
เฮ้ย เข้าตลาดตั้ง 30 กิโล ค่าน้ำมันก็แพง ซ่อมให้แน่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมด้ามแปรงขัดพื้น มันหักแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน หรืออาจจะมีแต่ว่าผมไม่รู้ ถ้าเราจะไปซื้อใหม่ไอ้ตัวเนี้ยมันยังใช้ได้อยู่ เนี่ยครับ มันไม่ได้สึกหรออะไร เดี๋ยวเราถ้าจะทำด้ามขึ้นมาใหม่ก็ทำไม่เป็นอีก <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาต่อ ไม่รู้จะต่อได้หรือเปล่า ก็ตามมาดูนะครับว่าผมมีวิธีการต่อยังไง เนี่ยมันหักเป็นรอยนะผมจับเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็ ถ้าเราต่อเข้าไปคืนได้ มันก็จะดูดีเหมือนเดิมนะ ถ้าทำใหม่คงจะดูไม่ได้ เดี๋ยวผมจะใช้กาวตะปู ในที่นี้ถ้ามีกาวร้อนก็ใช้กาวร้อนก็ได้นะฮะกาวร้อนก็ติดแน่นอยู่ผมเคยใช้ติดไม้อยู่มันติดแน่นมากเลย แต่นี่ผมมีกาวตะปู กาวตะปูนี่ผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่แต่ผมซื้อมาใช้ในงานก่อสร้างเนี่ย มันก็ยังเหลือ เดี๋ยวผมจะใช้กาวตะปูยาเข้าไปก่อน ประมาณนี้นะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปก่อน อันนี้เราเห็นแล้ว ถ้าเราเสียบไว้เงี้ย โอกาสที่มันจะหักซ้ำอีกมันก็จะมี เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรดามอ่ะเราจะต้องดามมันอีก เดี๋ยวผมจะใช้หาย ผมจะใช้ท่อเศษท่อ PVC ขนาด 6 หมุน แล้วก็เอาไว้เลื่อยตัดเหล็กตัดผ่าฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะสวมเข้าไปในด้ามเนี่ยสวมเข้าไปอาจจะต้องใช้เครื่องทุนแรงนิดนึง ทีนี้มันก็จะแข็งแรงขึ้นมา รอแต่กาวมันแห้งสนิทมันก็จะแข็งมากเลย ทีนี้เราก็จะมี สวยงาม มีแปรงไว้ใช้เหมือนเดิม โดยไม่ต้องไปซื้อใหม่ ง่ายๆ เดี๋ยว เพื่อนๆ ถ้ามีใครเคยประสบปัญหาด้ามหักแบบนี้เอาวิธีนี้ไปทำได้ครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ